สวัสดีครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็ปล่อย Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัว เอ บี เอส นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับสำหรับสีเทาแลมโบตัวนี้นะครับวันนี้ก็เลยมาลองเครื่องแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้จะเอาสีไหน วันนี้ก็มีตัว PCX นะครับ ตัว เอ บี เอส นะฮะสีเทาแลมโบตัวนี้สวยมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ All New นะฮะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส สีเทานะครับ เป็นสีที่ขายดีมากๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ วันนี้ก็มาลองเครื่องนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะรวมทุกอย่างตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะตัวท็อปเลยนะฮะเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ เทาก็จะออกขาวๆนะฮะเพื่อนๆพี่ๆก็เรียกเทาแลมโบนะครับผมนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีเทาปนขาวนะครับ แล้วก็จะออกเงานะครับผมนะตัวนี้เป็นสีที่ขายดีมากนะครับสำหรับ PCX ตัว เอ บี เอส แล้วก็ล้อแม็กสีทองนะฮะตัวใหม่ล่าสุดนี้จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับ ถ้าเป็นก่อนนี้จะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะข้อดีของ เอ บี เอส ตัวนี้ก็คือเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆนะครับ แล้วก็กำเบรกหน้านะครับ เบรกหน้าก็จะไม่มีล็อกนะครับ แล้วก็จะมีดิสเบรกหลังด้วยนะครับ ถ้าตัว standard นี่จะเป็นแค่ดิสหน้าอย่างเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นดำนะฮะถ้าตัว เอ บี เอส ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ แต่ข้างหน้าจะมี เอ บี เอส นะฮะตัวนี้ยางนอกหน้านี่หนึ่งร้อยสิบนะฮะทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่นิ้วนะฮะส่วนยางใช้ของมิชลินอย่างดีนะครับผมนะแล้วก็เป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะครับ ตัวนี้ทำมาทั้งหมดอยู่สองสีนะครับ ก็จะมีสีเทาตัวนี้แล้วก็สีแดงนะครับ สีแดงตัวนั้นจะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ ก็คือขายดีทั้งสองสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือว่าสีแดงนี่ขายดีทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าก็จองไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้รถมาถึงนะครับ ก็เลยมาลองเครื่องนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสีเทาตัวนี้นะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตัวนี้จ่ายรับรถอยู่ที่ หนึ่งแส สนสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส นะฮะ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไมล์นะฮะ ระบบไมล์นี้จะเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับผมนะเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Idling Stop แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มสตาร์ทนะฮะ ไฟฉุกเฉินก็คือกดตัวนี้ ไฟเลี้ยวจะติดทั้งสองหลอดเลยนะครับ นี่ฮะ ติดข้างหน้าสองหลอดแล้วก็ข้างหลังสองหลอดนะฮะ ระบบไมล์ก็สวยนะครับนี่ฮะ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสหลังนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้โลโก้สีทองนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้ลองเครื่องแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่เครื่องเงียบมากนะครับ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับ แบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ตัวนี้หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับสำหรับ Honda PCX ตัวนี้นะฮะ เครื่องสี่วาล์วนะครับ แล้วก็ล้อหลังนะครับ ล้อหลังนี่ขอบสิบสามนิ้วนะครับ เนี่ยล้อหลังนี่ขอบสิบสามนิ้วนะครับ ส่วนข้างหน้าสิบสี่นะครับ ข้างหลังสิบสามนะครับ ยางนอกก็ใช้ของมิชลินนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็น ดิสเบรกนะครับนี่ฮะ ข้างหลังเป็นดิสเบรกแต่เป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ จะไม่มี เอ บี เอส นะครับ ส่วนข้างหน้า เอ บี เอส นะฮะ ส่วนข้างหลังนี่เป็นแบบ ธรรมดานะฮะ ส่วนไฟท้าย ก็ แอล อี ดี ทั้งคันนะครับ ตัวนี้ก็รถ ผลิตวันที่ สิบหก สิงหานะครับ ส่วนวันนี้วันที่ ยี่สิบ รถมาถึงนะครับ ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสด รวมจดทะเบียนนะครับสำหรับ Honda PCX ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ลงนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็มี ตัว PCX นะฮะตัว เอ บี เอส มาแนะนำนะฮะ สวยมากนะครับ ผมว่าสวยนะครับ แล้วก็ ยูบอกนี่ใหญ่มากนะครับนี่ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบนะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันนะฮะก็คือเปิดเบาะ กดตรงนี้นะครับ เปิดถังน้ำมันก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ เพราะว่าเวลารถใหม่นี่ลูกค้าซื้อเราจะ ใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คลมยาง แล้วก็สตาร์ทเครื่องอุ่นเครื่องไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอส่งมอบลูกค้านะครับ เนี่ย ลูกค้านั่งรออยู่นะครับ อันนี้คือราคาเดือนสิงหานะครับ ที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสอง พันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนราคาเงินผ่อนนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับสำหรับคนในจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถจ่ายรับรถอยู่ที่ สามพันห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือฟรีดาวน์นะครับ จ่ายแค่ค่าทะเบียนพรบกับประกันรถหาย สามพันห้าสิบ บาทออกรถได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ออกง่ายนะครับ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ใช้แค่บัตรใบเดียวนะครับ ส่วนเงินผ่อนนี่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ แล้วก็ค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง หกสิบ งวดนะครับสำหรับ Honda PCX นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ดีลเลอร์นะครับ บางร้านก็อาจจะดาวถูกกว่านี้นะครับ บางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ ส่วนเงินสดก็แล้วแต่ร้านเหมือนกันนะครับ แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่พื้นที่นะครับ บางเขต บางพื้นที่ก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะบางพื้นที่ก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ ที่ลงก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังจะออกรถนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะวันนี้ก็มีตัว เอ บี เอส มาแนะนำนะครับผมนะ ผมว่าสีนี้สวยนะฮะแล้วก็รูปทรงนี่สวยมากนะครับ น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับสำหรับ PCX ตัวนี้นะฮะอันนี้ก็เงินสดนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนเงินผ่อนก็ สามพันห้าสิบ บาทออกรถได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ อันนี้ก็คือไลน์ผมเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ